คำว่าใจว่าใจนะ ได้แก่ตัวรู้ตัวหนึ่งอยู่ข้างใน ในร่างของสัตว์และมนุษย์ตลอดเทวดาอินทร์พรหม มีใจคือความรู้ฝังอยู่ใน ใจนี้ ให้มีพี่เลี้ยงคอยดูแล ดูแลรักษาไม่อย่างนั้น ไฟต่ำมันจมอยู่ในนั้นน่ะ มันดึงลงได้ง่ายได้ง่าย จึงต้องได้ฝึกฝนอบรมคำว่าฝึกฝนอบรมก็คือบังคับ เอาของของของถูกบังคับของผิด เอาของดีบังคับของชั่ว ที่ว่าท่านว่าฝึกฝนอบรม คือจิตใจ มันมันรู้เฉยๆสติ ปัญญา เป็นเจ้าของรับผิดชอบ ถ้าไม่มีสติไม่มีปัญญาก็เหมือนคนบ้า คนบ้าที่มัน เดินงกงันงันหรืออยู่ถนน สามแยกสี่แยกไฟเขียวไฟแดง มันจะไม่สนใจกับไฟเขียวไฟแดงว่าผิดถูก ดีชั่วประการใดมันอยากทำอะไรมันก็ทำตามเรื่องของมัน นี่คือมีแต่ความรู้ ไม่มีผู้รับผิดชอบคือสติและปัญญา มันก็กลายเป็นคนอย่างนั้นไปนั่นแหละความรู้มีมีแต่ความรู้เฉยๆ ไม่มีเจ้าของไม่มีผู้รับผิดชอบก็เหมือนคนบ้าเหมือนไส้เดือนบุ้งกือไปคืบคลานไปอย่างนั้น เราไปเห็นอย่างที่สี่แยกธรรมขันธ์ อืมโอ้ยรถจะก็จะชนกันจะชน บ้านั่นก็เลยนะ มันไม่สนใจกับใครนะเราไปเห็นอย่างนี้เอามาพิจารณาอ๋ออย่างนี้ มันมีแต่ความรู้ไม่มีความรับผิดชอบ ว่าผิดถูกดีชั่วประการใดมันอยู่จุดศูนย์กลางของ สี่แยกธรรมขันธ์นั่นน่ะอืม แล้วรถก็วิ่งก็เป็นจุดศูนย์กลางของรถด้วย ไม่ทราบว่าจะหลบคนจะหลบรถต่อรถด้วยกันโอ้ยวุ่นใหญ่เลยนะอืมตอนนั้นตำรวจไม่มี เราก็ดู อ๋อนี่มีแต่ความรู้คืออยากทำอะไรก็ทำเฉยไม่สนใจนะ เราอยากทำอะไรของเขาเขาก็ทำอยู่ในท่ามกลางสี่แยกไอ้รถเข้ามานี่หัวต่อเข้ามานี่หลบนี่หลบทั้งหลบรถหลบคน ยุ่งไปเห็นด้วยตาเอามาพิจารณา อ๋อนี่มีแต่ความรู้อย่างเดียว ไม่มีสติไม่มีปัญญาเป็นเจ้าของรับผิดชอบ มันก็เป็นอย่างนี้นั่น นี่แหละมีแต่ความรู้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นจึงต้องได้อบรม ให้มีสติมีปัญญาเป็นเครื่องปกครองจิตใจอันนี้ จะไป ในที่ปลอดภัยทำหน้าที่การงานทุกอย่างเหมือนคนธรรมดาเรา นี่คือมีสติมีปัญญาเป็นเจ้าของของใจ ถ้ามีใจเราล้วนก็ เป็นอย่างที่ว่านั่นแหละ มีเป็นใจธรรมดาซั่วๆไป ทีนี้เวลาได้รับการฝึกฝนอบรมเข้าไป ใจนี่จะแพรวพราวขึ้น เรื่อยๆเรื่อย ค่อยสอดค่อยส่องค่อยรู้ค่อยเห็น ละเอียดละออเข้าไปเรื่อยเรื่อยนั่นแหละ การอบรม มีธรรมเท่านั้นอบรมนอกนั้นไม่มี ในโลกนี้ จะ ฝึกฝนอบรมจิตใจให้ดี ไม่มีทางมีแต่ธรรมอย่างเดียว กิเลสเป็น เป็น ไฟ มหาภัย ไฟด้วยเป็นมหาภัยด้วยอยู่ในจิต มันก็ดีดก็ดิ้นไปตามภาษาของมัน วันนี้เมื่อมีธรรมมีนั่นแล้ว มีสติมีปัญญา รับผิดชอบคอยดูแลความเคลื่อนไหว ก็เป็นปกติธรรมดาไป ทีนี้พอได้รับการอบรมเข้าไปแล้ว เป็นจิตธรรมดา นี่แหละแต่มันค่อยแผ่วพราวออกไปออกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ความรู้ที่ค่อยกระจางออกไปสติปัญญาสอดแทรกกันไปสอดแทรกกันไป แหลมคมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างนั้น แล้วมันก็ไม่พ้น คือไม่พ้นธรรม เป็นเครื่องซักฟอกธรรมนี้สะอาดสุดยอดแล้ว ท่านจึงเรียกว่าโลกุตตรธรรม แปลว่าธรรมเหนือโลกสงสาร เอามาซักฟอก โลกสงสารซึ่งเป็นความสกปรกเต็มนี้ เอาธรรมมาซักมาฟอกเช่นอย่างเรามาอบรมศีลธรรม นี่เอาธรรมมาซักฟอก ความมัวหมองในจิตใจความผิดพลาด ต่างๆที่เป็นอยู่ในจากใจและแสดงมาทางกิริยามารยาท ความประพฤติหน้าที่การงานให้สะอาดสะอ้านให้ถูกต้องดีงามไปตาม สังคมนิยมกัน ยอมรับกันนั่น ทีนี้เวลาเราอบรมไปมากๆนี้ จิตใจนี้จะค่อย จะค่อยสว่างสวัยออกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะ ถือจิตธรรมดาเป็นอย่างหนึ่ง จิตเมื่อได้รับการอบรม มี ความสงบเย็นแล้วก็ เริ่มเห็นโทษแต่ความฟุ้งซ่านวุ่นวายของตน ซึ่งไม่เคยสงบเลยมันก็ไม่เห็นคุณที่ไหนเพราะไม่มีคุณ มีแต่โทษ ก็อันอันเดียวนั่นแหละไปไหนก็ยุ่ง นี่พอมีความสงบร่มเย็นของธรรม เข้าไปอบรมซักฟอกเราก็ค่อยดีขึ้นดีวันดีคืนขึ้นไป พอพูดอย่างนี้เราเราเคยพูดให้บรรดาลูกศิษย์ฟัง เราบวชใหม่ๆ ตอนเช้าเป็นนาค อยู่ในโบสถ์กับท่านพระครูนั่นแหละ คือจะสามคืนท่านห้าม นอนร่วมกับอนุปสัมบันคือฆราวาส ให้เลยสามคืนไปแล้วท่านปรับอาบัติ ตามพระวินัยมีทีนี้พอสองคืน สามคืนล่วงไปแล้ว ตอนเช้าท่านจะออกมาเดินจงกรมแต่เช้าแต่เช้า เราก็สังเกตดูท่าน ท่านเดินจงกรมตีสี่ตีห้าท่านออกไปแล้ว คือพอสว่างท่านก็เข้ามาทำวัด พอทำวัดเสร็จก็ออกบิณฑบาตแต่ก่อนทุกวันนี้รู้ว่า บิณฑบาตฉันเสร็จแล้วจึงมาทำวัดกัน สำหรับวัดโยธานิมิตนี่ เห็นท่านเดินจงกรมแล้วก็ดูสังเกตดู นั่นแหละ พระบวชแล้วก็เรียน ภาวนาจากท่านนะ แล้วบอกว่าเราอยากภาวนาให้ภาวนายังไงวะ นั่นบอกว่าให้ภาวนาพุทโธแล้ว เราก็เอาพุทโธแล้วท่านว่างั้น เราก็จับนั้นมาพุทโธพุทโธ นี่แหละ เป็นขั้นเริ่มแรกที่ไม่เคยปรากฏจนไม่ลืมจนกระทั่งทุกวันนี้นะ มันไม่เคยเป็น เวลาจะเป็นก็เป็นขึ้นจากภาวนาพุทโธ ภาวนาสเปะสปะไปตามภาษีภาษาแล้ว ก็ไม่เคยเห็นธรรมชาติอันนี้ว่าเป็นยังไง เนี่ยบทเวลามันจะเป็นขึ้นมาแล้ว เราจะภาวนาพุทโธพุทโธ มันเหมือนเราตากแหไว้นี่ แล้วไปจับจอมแหดึงเข้ามา แล้วตีนแหก็ย่นเข้ามาย่นเข้ามาดึงเข้ามาดูความเคลื่อนไหวของตีนแหย่นเข้ามาทีนี้ดึงเข้าดึงเข้าดึงเข้ามาจนกระทั่งถึง เป็นกองแหเลยที นั่นแหละที่นี่จิตกระแสของจิตที่มันสร้างอยู่ทุกไปแห่งทุกหนเอาพุทโธแหละคือจอมแหจับพุทโธไว้ นึกพุทโธพุทโธแล้วปรากฏว่ากระแสของจิตนี่หดเข้ามาหดเข้ามา มันก็ยิ่งเป็นความสนใจมากขึ้นสติจ่อเข้าจ่อเข้า กองเข้ามาเป็นกองแห เป็นกองแหจิตรวมนะนั่นนั่นคำว่าเป็นกองแห จิตรวมเป็น เป็นความรู้อันเดียวเด่น โอ้แล้วจนกระทั่งทุกวันนี้ยังไม่ลืมนะนี่แหละเป็นครั้งแรก ตั้งแต่เกิดมาว่างั้นเถอะเกิดมา จนกระทั่งบวชได้เป็นในคืนวันนั้นไม่ลืมจนกระทั่งทุกวันก่อนที่จะออกปฏิบัตินี่แหละเป็นเชื้อสำคัญมากนะ ให้หนักแน่นในทางภาวนาเรียนหนังสืออยู่ก็ภาวนาเรียนหนังสืออยู่เจ็ดปี ภาวนาอย่างนี้ได้สามหนนะ เป็นอย่างที่ว่าเนี่ย มันรวมเข้ารวมเข้าเกิกพอถึงเกิกขาดหมดเลยทีเดียว เหมือนโลกธาตุนี่เหมือนไม่มีเลยว่างไปหมดยังเหลืออยู่จุดเดียวที่เป็นจุดอัศจรรย์คือจิตที่มันรวมตัวกึกอยู่อย่างนี้นะ นอกนั้นขาดไปหมดเลยโอ้ยเกิดความอัศจรรย์ตื่นเต้นจิตเลยถอยออกมา <laughs> มันตื่นเต้นมันไม่เคยเห็นถอยออกมาวันหลังขนาบใหญ่เลยไม่ได้เรื่อง <laughs> รวมแล้วเรียกเรียนหนังสืออยู่เจ็ดปี เป็นสามหนนี่นั่นแหละเป็นเชื่อสำคัญนะ ให้ได้ภาวนาพอออกมานี่ยังไงจะเอานี่ให้ได้จะเอานี่ให้ได้ นี่ออกมาก็เอาจริงๆก็เลยได้จริงๆนะ ได้อย่างว่าเรื่อยเลย นี่แหละฐานสำคัญในการภาวนาเบื้องต้น ก็ไม่เคยเห็น เวลารวมเข้ามารวมเข้ามามาจุดเป็นจุดอันเดียวจุดอันนี้เลยเป็นจุดอัศจรรย์นะ เนี่ยจุดอันเนี้ย มันหดเข้ามาขาดหมดปรากฏว่า ไม่มีอะไรสืบต่อเลยเหลือแต่จุดอันเดียวที่เป็นสว่างไสวอัศจรรย์เต็มเต็มที่จนกระทั่งเกิดความตื่นเต้นนะ แล้วก็ถอยออกมาใช่ ทีนี้พยายามทำเท่าไรมันก็ไม่ได้คือทำแล้วเราจะเอาแต่อย่างนั้นอย่างนั้น เราไม่ได้ทำเหตุ คือการกระทำมันเป็นปัจจุบันไม่ได้คิดได้คาดอะไรเป็นปัจจุบันมันก็ลงได้ทีนี้เวลาเป็นที่ที่ แล้วที่สองเราเอาอารมณ์มันเข้ามาเป็นปัจจุบันมันไม่เป็นที่มันสัญญาอดีตมันก็เลยไม่ได้เรื่องพอจางๆไปเวลาเป็นอีกพอขยับก็จะได้หายเงียบ <laughs> ขยับมันก็ขยับไปหาสัญญาอารมณ์เก่ามันไม่เป็นปัจจุบัน พอจางๆจางไปหายเงียบเรียนหนังสือที่เจ็ดปีเป็นได้สามหนนั่น <coughs> เวลาออกมาปฏิบัติจึงนี้เอากันใหญ่เลยแล้วที่นี่อันนี้แหละเป็นเชื่อสำคัญมาก มันก็ได้แล้วที่นี่ เพราะเอาทั้งวันทั้งคืน <coughs> ว่าภาวนาภาวนาจริงเรา มันเป็นนิสัยอย่างนี้ว่าทำอะไรทำมานั้นจริงๆไม่มีคำว่าเลาะแหละ โลเลไม่มี ว่าอะไรจริงทุกอย่าง เราปรงใจเราตรงไหนพุ่งเลย อันนี้ก็เอาจนได้นะนะ นั่นแหละได้จิตเบื้องต้นได้อันนั้นแหละ ได้อยู่ที่วัดโยธานิมิตนี่ พอเป็นเชื้อสำคัญเรียนหนังสือเจ็ดปีได้สามหน เพียงเท่านั้นก็เอาละจากนั้นไปก็ต่อ ต่อไปก็เลยได้ละเรื่อยเรื่อย ก็จิตรวมนี่เป็นของอัศจรรย์ไม่น้อยนะ เป็นของแปลกประหลาดเราไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นเวลาเป็นแล้วไม่ได้ลืมที่ดูตั้งแต่เป็นที่แรกตั้งแต่เราบวชมาไปภาวนาที่แรกจนกระทั่งบัดนี้ยังไม่ลืมที่มัน มันเป็นที่แรกนะไม่ลืมนะ มันอัศจรรย์อย่างนั้นแหละถึงจะสูงกว่านั้นก็ตามแต่พื้นเก่านั้นไม่ลืมนะ ที่จะให้เกิดศรัทธาความเชื่อมั่นในในจิตภาวนา กันเรื่อยเอาอันนั้นนะเป็น เป็นรากฐานสำคัญ จิตนี้เวลา มันได้ถึงขั้นอัศจรรย์ ในแดนโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรอัศจรรย์เท่าจิตนะ ความเลวร้ายที่สุดก็ไม่มีอะไรเกินจิต เวลามันต่ำทรามมากๆนี่ ไม่มีบุญมีบาปนะจิตนี่ หัวชนไปเลย นี่แหละจิตเวลามันหนามันแน่น มันเอาหัวชนมันไม่ลืมหูลืมตานะ ชนไปเลยชนไปเลยนี่อำนาจของกิเลสตาบอดไปเลยชนดะ ไม่รู้จักว่าอะไรผิดอะไรถูกตกเหวตกบ่อตายก็ตายไปเปล่าๆไม่ได้มีข้อคิดอ่านไตร่ตรองเพื่อรักษาตัวอะไรเลย นี่แหละจิตเวลามันหนาด้วยกิเลส ไม่มันไม่ได้ว่ามีที่สูงที่ต่ำหัวชนไปเลย นี่คือจิตที่มันหนาด้วยกิเลส นี่เวลาเรามาฝึกเข้าฝึกเข้า จิตมันมีความแปลกประหลาดไร้จันเกิดความสงบร่มเย็นอันนี้ก็เป็นเครื่อง วัดเครื่องเทียบเคียงกัน ทีนี้พอจิตเป็นไม่ดีแล้วนี่มันก็พลิกกลับมาหา หลักอันดีงามเทียบกันไปเดี๋ยวแก้กันได้ไปเรื่อยๆ เวลามันถึงขั้นอัศจรรย์มันอัศจรรย์จริงๆคิดดูดังที่เคยพูด ไปอัศจรรย์เจ้าของอยู่บนภูเขา มันน่าอัศจรรย์นะ มองโลกธาตุคือจิตนี่มันพิจารณาเป็นขั้นเป็นขั้นนะ เออ ขั้นอยู่ในรูปนี่นี่มันก็เอารูปเป็นอารมณ์แห่งการพิจารณา เช่นพิจารณา ความเกิดความตายอสุภะอสุภังทุกขังอนิจจังอนัตตาต้องถือเอารูป นี่เป็นเครื่องคลี่คลายออก แต่กระจัดกระจายเน่าเหม็นพอง เหม็นคลุ้งไปหมด นี่เป็นอารมณ์ของจิตเพื่อจะให้เบื่อหน่ายในสิ่งเหล่านี้ ที่เวลาพิจารณาพิจารณาเข้าไปพิจารณาเข้าไป มันถึงจุดของมัน พอมันถึงจุดแล้วร่างกายที่อสุภะอสุภังทุกขังอนิจจังอนัตตานี้ขาดไปหมดเลย ทีนี้ไม่มีที่พิจารณานะหมด ร่างกายนี้หมด ในเรื่องอสุภะอสุภังทุกขังอนิจจังอนัตตาตัวอันนี้อสุภะอสุภังนี้อยู่ในร่างกายนะ พิจารณาอยู่ในร่างกายพอพิจารณานี้เต็มที่แล้วมันปล่อยว่างของมัน จากนั้นมันก็ว่างของมันพิจารณาร่างกายให้เป็นอสุภะอสุภังมาได้พอตั้งขึ้นพับดับพร้อมดับพร้อมดับพร้อม มันก็มีแต่ อนิจจัง อนัตตาไปเท่านั้นนะ คือจะพิจารณาอสุภะอสุภังไม่ทัน มันเร็วพอตั้งพับดับพร้อมดับพร้อมเหมือน แสงหิ่งห้อยหรือฟ้าแลบ แป๊บดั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 บจากนั้นมันก็ว่างละนี่ ว่างไปหมดเลย จนกระทั่งโลกนี้ว่างไปหมด นี่นั่นนะที่ว่ามันอัศจรรย์ โอ้ยทำไมจิตของเราจึงได้อัศจรรย์ถึงขนาดนี้นะ มันมองดูที่ไหน อยู่บนภูเขาก็เหยียบแผ่นดินบนภูเขามันทะลุไปหมดเลย ว่างไปหมดเลยนั่น เพราะฉะนั้นพระธรรมท่าน กลัวเราจะหลงท่านจึงได้เตือนขึ้นมา ถ้ามีจุดมีต่อมแห่งผู้รู้อยู่ที่ไหน นั่นแหละคือตัวภพ จุดก็คือจุดแห่งผู้รู้ผู้สว่างไสวนั่นแหละ มันสว่างภายนอกแต่ตัวของมัน มันยังไม่ได้ปล่อยตัวเอง มันสว่างตั้งแต่ภายนอก เหมือนเราเข้าไปอยู่ในห้องนี้ ว่าห้องนี้ว่างว่างว่างก็จริงแต่เราไปยืนขวางห้องอยู่นั่น ไม่มีใครก็มีแต่เราคนเดียวก็ไปยืนขวางห้องอยู่นั่นมันไม่ว่างเพราะเราคนเดียวนี่แหละนั่น ทุกอย่างของจิตนี่มันว่างไปหมดแต่จิตยังไม่ว่างตัวเอง มันยังไม่ปล่อย นี่แหละตัวเองเป็นผู้ขวางตัวเอง อันนี้พอถอนอันนี้มาปั๊บมันก็ว่างหมด ว่างหมดทั้งข้างนอกข้างในแต่ตอนนั้นมันไม่ได้ว่างตรง ที่ตัวไปยืน ขวางห้องนี่ มันเห็นแต่อัศจรรย์ภายนอกมองไปที่ไหนว่างไปหมดว่างไปหมด แต่เวลาสุดท้ายมันก็มาว่างภายใน จิตว่างที่นี่ว่างว่างหมดเลยละปล่อยหมดว่างหมด รอบตัวหมดนั่นนั่นละหมดละที่นี่ หรือว่างภายนอกตัวจิตยังไม่ว่าง เหมือนเราไปยืนขวางห้องอยู่นั่นนะ พอออกจากห้องแล้วมันก็ห้องก็ว่างมันไม่ว่างเพราะเราคนเดียว ไปยืนขวางห้องอยู่พอเราออกมาห้องมันก็ว่าง นี่ไม่มันไม่ว่างเพราะเรายึดตัวของเรา เราเห็นอันอื่นว่างแต่ตัวที่ยึดมันไม่ว่าง พอถอนอันนี้แล้วมันก็ว่างไปหมดเลย นี่แหละอัศจรรย์สุดท้ายเป็นอัศจรรย์อัศจรรย์ ครั้งแรกที่ที่ว่าอัศจรรย์นั้นมันอัศจรรย์อยู่ข้างนอกมันตัวตัวนี้ยังไม่อัศจรรย์ มันยังขวางห้องอยู่ พอถอนตัวนี้ปั๊บนี่ว่างหมดรอบหมดเลย นั่นแหละท่านว่าว่าง ว่าสุญญโตโลกังอเวคัสสุ ดูก่อนโมคคลาชเธอจงพิจารณาโลกให้เป็นของ เธอจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ พิจารณาโลกให้เป็นของสูญเปล่าว่างเปล่า ถอนอัตตานุทิฏฐิ ที่ถือเขาถือเราซึ่งเป็นก้างขวางคอออกเสีย และจะพึ่งข้ามพ้นพญามัจจุราชเสียได้นะ พญามัจจุราชจะตามไม่ทันผู้พิจารณาโลกเป็นของสูญเปล่าอยู่อย่างนี้ ทีนี้เวลาจิตมันเข้าถึงนั้นแล้ว มันก็เป็นพระโมคคัลลาชด้วยกันหมดนั่นแหละ พอถึงขั้นนั้นแล้วก็ว่างหมด อยู่อยู่กับโลกอะไรต้นไม้ภูเขาก็จริงแต่ความว่างของจิตมันมีอานุภาพมากนะ มันว่างไปหมดจริงๆเดินไปกับแผ่นดินนี่จิตมันก็ว่างครอบไปหมด นี่เรียกว่าจิตว่าง ว่างโดยหลักธรรมชาติ ของจิตที่พอตัวแล้ว ว่างในขั้นของจิตที่พิจารณาไปถึงขั้นว่างมันก็ว่าง แต่ตัวเองยังไม่ว่าง พอไปถึงขั้นที่ ข้างนอกก็ว่างข้างในก็ว่างคือว่างข้างนอกว่างข้างในปล่อยข้างนอกปล่อยข้างในว่างหมด ตลอดทั่วถึงนี่ท่านว่าสุญญโตโลกัง เรียกว่าว่างหมดนี่หมดละขั้นสมมุติทั้งมวลไม่มีอะไรเหลือ เหลือแต่ความว่างเปล่าของจิตอยู่ที่ไหนก็เป็นหลักธรรมชาติ ยืนเดินนั่งนอนไม่มีอิริยาบถ เป็นธรรมชาติที่ว่างอย่างนั้นตลอดท่านว่านิพพานเที่ยงก็คือว่างอย่างนั้นแหละ เที่ยงตรงแนว ไม่ไปถามหาการเวลาเมื่อไรจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่มี อันเรียกว่านิพพานเที่ยงคือจิตดวงนี้เที่ยงแล้ว หมดความหวั่นไหวเอ็นเอียงหมด อันเรียกว่านิพพานเที่ยง นี่แหละจิตเมื่อพิจารณาถึงขั้นเต็มตัว ไม่มีอะไรที่จะพิจารณาฝึกฝนอารมณ์อีกแล้วท่านเรียกว่าวุฒิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง คือ พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายได้สิ้นสุดลงแล้ว งานการที่ควรจะทำก็มีงานบำเพ็ญภาวนาสิ้นสุดลงแล้ว งานอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีนั่นว่างละทีนี้ นั่นจิตของพระพุทธเจ้าของพระอรหันต์ท่านว่างอย่างนั้น ว่างตลอดเวลา ที่นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วโลกนี้เป็นโลกศูนย์เปล่าไปหมด คือความศูนย์ความว่างของจิตนี่มันครอบหมด เดินไปตามแผ่นดินนี้แผ่นดินจะหนาแน่นขนาดไหนก็ตามความว่างทะลุหมดทะลุหมดเลย นั่นอำนาจแห่งความว่างของจิต นี่แหละการฝึกฝนอบรมจิตใจ <coughs> ถ้าไม่ได้ฝึกมันก็มืดบอดของมันอยู่อย่างนั้น ไปที่ไหนก็ตกเหวตกบ่อไป ถ้ามันถ้ามันรอบตัวแล้วมันไม่ได้ตก มันว่างไปหมดเลย ให้พากัน ศึกษาอบรมบ้างนักจิตภาวนาให้ได้เห็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ในจิต เลวที่สุดไม่มีอะไรเกินจิตนะ และเลิศที่สุดก็ไม่มีอะไรเกินจิต เมื่อเราฝึกฝนอบรมถึงขั้นเลิศสุดยอดแล้วไม่มีอะไรเกิน สามแดนโลกธาตุมีจิตดวงเดียวเท่านั้นครอบโลกธาตุนั่น ถ้าว่าเลวก็เลวที่สุดมีจิตดวงเดียว ครอบโลกธาตุเหมือนกันนั่น อันจงต้องให้ฝึกฝนอบรมนี้ โอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ถูกต้องแม่นยำสุดยอดแล้ว ไม่มีโอวาทของผู้ใดที่จะมาแซม คำสอนของพระพุทธเจ้าได้เลย เป็นความสอนที่ถูกต้องแม่นยำทุกบททุกบาท จึงเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้ว ชอบหมดไม่ต้องได้เพิ่มได้เติมได้ส่งเสริมอะไรไม่มี ให้พิจารณานี่เมื่อจิตเมื่อเวลาเข้าถึงความชอบธรรมโดยสมบูรณ์แล้วก็หมดที่จะมาดัดแปลงซ่อมแซมอะไรอีกไม่ได้แล้วจิตดวงนี้พอ พากันจำเอา